ตาเอ ใครเอ่ย <laughs> มาอีกแล้วครับ โครงการใหม่นะครับ เลี้ยงกระต่ายนะครับ โอ้โห นี่ครับ หมดหกตัวครับ โอ้โห นี่ครับ เลี้ยงเพื่อจะเอาไว้ขายนะครับ <laughs> แต่ละตัวครับ โอ้โห อย่างกับตุ๊กตาครับ ดูครับ เงียบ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  <laughs> ผมจะขายลงไหมเนี่ย <laughs> กินง่ายนะครับ กินพวกหญ้าพวกหญ้าอะไรก็กินหมดแหละครับ ใบกระถงกระถิน ไม่ได้เลี้ยงยากอะไรมากมาย ก็ขังให้อยู่แค่นั้นเองครับ <laughs> จับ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  เงียบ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 นะครับ มีตัวสีดำครับ สีดำ สีเทา สีเทาสองตัว ก็สีขาว นี่ มาอีกแล้วครับ โครงการใหม่ครับ โครงการโสดเจ๊งหรือเปล่า งานนี้ต้องติดตามตอนต่อไปนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็พามาดูกระต่ายนะครับ <laughs> โครงการใหม่เลี้ยงกระต่ายนะครับ ครับ โอ้โห อย่างกับตุ๊กตานะครับ <laughs> เอาวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ